สวัสดีครับพบกับช่องเดี่ยวภาสกร Official นะครับนี่เมื่อนี้เฮาอยู่ไส
ตลาดปลา
ตลาดปลาบางแสนนะครับนี่มันเป็นตลาดแบบไหนนะ
บางแสน เนี่ยสไตล์ญี่ปุ่น
ตลาดสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเราเพิ่งมาครั้งแรกนะครับอยู่บางแสนเนาะเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูข้างในว่ามันจะเป็นแบบไหนไปตอนนี้เป็นเวลาบ่าย
มันเป็นตลาดสไตล์ญี่ปุ่น
3:30นะครับแดดจะร้อนหน่อยนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:30เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับโอเคไป ส่วนมากของอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
นี่แหละทั้งสอง
ไปนี่ดิ
มาดูได้ทั้งคน โอ๊ย
ไปนี่ดีกว่า ไปฝั่งนู้นน่ะสวยฝั่งนู้นน่ะ
เดี๋ยวเขาขอใส่แมสก่อน
ฝั่งนู้นจะสวยกว่า
เอาแมสของให้หน่อย เนี่ย
ไม่ผมเดี๋ยว เข้าไปเบิ้ง
อืม
ต้องใส่ให้เธอเหรอไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปดูโซนใหม่กันอยู่ฝั่งนู้น
อ้ายบ่มีแฟนคนควงแขนก็ยังบ่มีก็อยากไปกินสุกี้ก็มีแต่คู่ไปกินชาบู
นี่อะไร
อะไร
แมงกะพรุนยักษ์
ที่ร้านนี้สวยอ่ะ สวยมาก
นี่น่าจะเป็นเกี๊ยว อืม
ก็เราไปวะ
แล้วแต่เลยเอาเลย ไหนเรากินอะไร
นี่ถ่ายรูป
เนี่ยปลาเนี่ยเขากินเยอะมากเลย
ทำไว้ให้ถ่ายรูป
หยุดถ่ายรูป
แต่ว่ามันกับบ่ได้ใหญ่เท่าไหร่ เนาะตลาดบ่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ฮะ เออของกินมันเยอะอยู่
ส่วนมากจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น นี่ครับเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูรอบๆนะครับ ไป โอ้ยร้อนร้อน ร้อนมาก ถ่ายรูปพี่ไงถ่ายรูป เป็นตลาดสไตล์ญี่ปุ่นนะครับขายอาหารญี่ปุ่น ขายอาหารญี่ปุ่นนะใครอยากมาถ่ายรูปมาเซลฟี่มาได้นะครับ อยู่บางแสน
เหมาะแก่ นี่ไหนใส่กระเป๋าไว้หน่อย
เหมาะแก่การถ่ายรูป
ฮะ
เหมาะแก่การถ่ายรูปมากเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวจะมาซื้อ
คนเอาแตงโมเลย
แตงโมแดง
เอาเหลืองแล้วกัน
ร้อน ร้อน
ในสีส้มนี่ไง
มีแตงโมสีส้มไหมคะเอาแตงโมสีส้ม
สีเหลืองจะเปลี่ยนหรือว่าเอาสามแก้วคะ
ตอนแรกเอาแดงค่ะแดงแล้วก็
เป็นสองแก้วถูกแล้วค่ะคนละแก้ว
แตงโมเหรอ ไม่เคยเห็นเลยอะแตงโมรูปหัวใจ สวย พี่อันนี้มันเป็นแตงโมพันธุ์อะไร เนี่ย
มัน จำ
นำเข้ามาเหรอ
มันชื่อมีอยู่ตรงนั้นนะพี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่พี่
พันธุ์ญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ค่อยได้อ่านชื่อมันทำอย่างเดียวเลย
ไม่เคยเห็นเลย รูปหัวใจ
รูปหัวใจจะเป็นพันธุ์สีพันธุ์เดียวกับสีแดงครับพี่ กลมๆใหญ่ๆใช่
สีแดงนะคะ
อะไรคะ
118 บาท
สองแก้วค่ะ
ขายลูกนึงแพงมากเลย
สแกน
ได้แล้วครับ
แตงโม แตงโมปั่น แตงโมอะไรนะแตงโมญี่ปุ่น
สายพันธุ์ญี่ปุ่นเหรอ เป็นยังไงบ้าง
เหมือนเรากินแตงโมเลย ก็แตงโม แต่ว่ามัน
ไทยไหม
เหมือนเรากินแตงโมแบบว่าได้ปั้นอ่ะ ก็เหมือนเรากินแตงโมเลยแบบ มันไม่เหมือนกินน้ำแตงโมธรรมดานะ มันเหมือนกินแตงโมอีกทีเลยอ่ะ
เขาใส่เนื้อด้วยไง
ถ้าไม่ใช่ถ้าเราปั่นเนี่ย มันจะได้แค่กลิ่นใช่ไหมแค่กลิ่นแตงโมใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเหมือนเรากินแตงโมเลย
มันกินเนื้อมันนะ เขาใส่เนื้อมันนะ
ใช่
อันนี้แตงโมสีชมอะไรนะสีส้มสีส้มพันธุ์สีส้ม แต่เรายังไม่ได้ชิมนะเพราะไม่ใช่ของเรา
ของฉันจ้าเอาไป
งั้นเราชิมสีนี้เดี๋ยวก็ชิมก่อน
เป็นไงเป็นไง
หวานเหมือนแตงโมแหละ
เฮ้ยแสงสวยว่ะ
อยากสิกินสุกี้คู่บ่มีก็เลยเหงาบ่มีคู่คืออื่นเขาก็เลยต้องเหงาต้องเศร้าใจคันหากว่าเจ้าบ่มีไผ เปิดใจให้อ้ายได้บ่ให้อ้ายได้สานต่อ โอ้ย ความฮักสุกี้
เคลือบน้ำตาลแก้วไม้หนึ่งค่ะ อืม
ทำไม
แข็ง
อะไร
แก้ว กลัวจะกัดคอ อร่อย หวานเปรี้ยวๆ
รสชาติยังไงแบบไหน
สตรอเบอรี่อมเปรี้ยวแต่เกลือบแก้วมันกรอบๆหวานๆก็ได้อยู่นะ
อะไรอ่ะ
80 บาท
80 บาท
หนึ่งไม้ เข้มดิเดี๋ยวก็ถือให้เอามันจะได้รู้ไงทางหูรู อะไรเงี้ยโอ้ยลวก
เขาเคลือบอะไรน้ำตาลเชื่อมเหรอ
น้ำตาลแก้วน้ำตาลเชื่อมแหละ อร่อยอยู่นะ
เอาดีลูกนึงใครเอา
เอาไหม
แต่ยัง
กินดิ
หวานมาก
อร่อยนะ
ฉ่ำมาก สตรอเบอรี่อร่อยมากเลย
เออสตรอเบอรี่อร่อยมากเลย
แค่อะไรเนี่ย
เป็นเบ้มันเหมือนเอาปลาหมึกอะไปทำใส่แป้งใช่ไหมปลาหมึกสดๆไปใส่แป้งเอาไปประทับลงมันก็ แบนออกแบบเนี้ย
แต่เราถ่ายบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นแสงกับพริบเนาะเพราะว่ามันเป็นที่แสงไฟที่ร้านเขาเนาะ เขาร้องถ่ายตอนเขาทำมาแล้วแต่ว่ามันถ่ายบ่ได้ ภาพมันกับพริบเนี่ย
อันนี้
เขากินบ่เป็นนะมันคืออะไร
มันเหมือนแป้งนั่นแหละ แต่ว่าใส่ซอสสไปซี่กับเทริยากิออกมา
ชิมดู
เอาละ กรอบๆมันก็เป็นแป้งนั่นแหละ อร่อยอยู่นะ
แป้ง
อันนี้ไซส์ L
ใช่เหรอเท่าไหร่เนี่ย
159 บาท
159 บาท คุ้มปะ
คุ้มไปเดี๋ยวรอ30 นาที
รอ30 นาที
เออ
ยังรอบตลาดนี้ได้อันนี้อันเดียว อันนี้แก้วเท่าไหร่เนี่ย อันเนี้ย
59
อันเนี้ย
59
แก้วนึงแก้วนึงอ่ะแก้ว59 บาท
ไปกินแตงโม30 บาท
โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ โอเค คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปไหน มีคอนเทนต์อะไร เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบาย